สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบกับพ้อกับช่องยายมงอีกคือเก่า ยามมื้อเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ยายมงสิมาเฮ็ดแจ่วขม กินกับต้มเครื่องในงัวพี่น้อง
แจ่วขมต้มแซ่บ
แจ่วขม เขาเอิ้นแจ่วขมต้มแซ่บ ยายมงสิมาเฮ็ดแจ่วขม ซื้อเนื้อมานำเขาเจ้ามา มาต้มไว้แล้ว เปื่อยๆ พี่น้อง มีแต่เครื่องใน เฮ็ดแจ่วขมกินกับยามมื้อเที่ยง ยายมงสิเฮ็ดแจ่วกันเด้อ เนื้อต้ม ต้มใส่ไฟไว้แล้วพี่น้อง ล้างดี เปื่อยแล้ว ปรุงเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว สิมาเฮ็ดแจ่วขมกับ อันนี้น้ำเพี้ย น้ำเพี้ยต้มเรียบร้อย ต้มสุกเรียบร้อยแล้ว สิมาคนเฮ็ดแจ่วขมพี่น้อง หาช้อนกันเด้อ ใส่พริกลงไป บ่เผ็ดหลายดอก ใส่พริก แจ่วขมต้มแซ่บ ใส่ข้าวคั่วลงไป เฮ็ดกินเที่ยงแซ่บๆ พี่น้อง ใส่ชูรส ชูรสลงไป ใส่น้ำปลา เพื่อความแซ่บอีกพี่น้อง ใส่บีลงไปอีก ใส่บีลงไปหมดเลย แจ่วขมต้มแซ่บ ซื้อเนื้องัวมา เนื้อต้ม เครื่องในหลายๆ แล้วก็มาล้างน้ำเกลือออกพี่น้อง ต้มใส่ใบบักกูด ข่า ตะไคร้หอมๆ แล้วก็มาซอยปรุงเครื่องไว้ ต้มไว้เปื่อยๆ เฮ็ดแจ่วแล้ว เดี๋ยวยายมงจั่งสิไปเอาเนื้อต้ม ซอยหอม ตำบักหุ่งเหิมก็สิแซ่บพี่น้อง เนื้อต้มเปื่อยๆ ต้องไปใส่ต้มนำพี่น้อง ขมสุดยอดเลยพี่น้อง ขมสุดยอดแซ่บ ยายมงสิไปเอาเนื้อต้มกันเด้อบัดนี้ ต้มไว้เปื่อยๆ มาแล้ว ปิดเนื้อต้ม ต้มเนื้อเครื่องในเฮา ต้มเครื่องในงัวเปื่อยๆ พี่น้อง เปื่อยพอดีแซ่บเลย ใส่ขนหลายๆ หนังปากพร้อม เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ตักใส่ถ้วยก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ ยามเที่ยงเฮา พี่น้อง มีแต่เครื่องในใส่ขนเลย แซ่บบ่ กับตำบักหุ่งเหิมพร้อม เอ็นแก้วเนื้อเศษก็มีพี่น้อง ปนกัน หัวใจก็มี ต้มเครื่องในใส่ขน แซ่บๆ พริกแจ่ว ขมๆ อันนี้เป็นหัวใจมันพี่น้อง หัวใจใส่ขน ผักหอมโรยหน้า บ่ได้ปรุงเคี่ยงเพราะว่าเรามีแจ่วขมแล้ว แจ่วขมแซ่บๆ แล้ว แต่บ่ต้องปรุงเคี่ยงอีก บ่ต้องใส่พริก ใส่ขมอีก เสร็จแล้วเรียบร้อย แจ่วขมเฮา แจ่วขมต้มแซ่บ ในมื้อเที่ยงพี่น้อง มาเด้อ มากินนำยายมงเด้อพี่น้อง ต้มเนื้อเปื่อยๆ กับแจ่วขม เขาเอิ้นแจ่วขมต้มแซ่บ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ยายมงแหน่เด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ